สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับผม วันที่ สิบแปด ธันวาคมหกสิบแปดครับพี่น้องเนาะคลิปนี้เดี๋ยวโทรหาดาบอ่าโทรหาพ่อดาบเซียนระยองครับพี่น้องเนาะ พ่อดาบเซียนระยองครับว่าหันกะ เข้าเลขล่าง กับเลขวิ่งเด้อครับผมวิ่งเก้าครับวิ่งเก้าบนครับผมแล้วก็เลขล่างพอมีสองชุดครับพี่น้องเนาะเลขทำพิธี สองห้าห้าสองครับผม แล้วก็ เลขซองละแสนก็ได้สองห้าห้าสองลางเขาเต็มเต็มแล้วครับผมเต็มเต็มครับพี่น้องเนาะ ถือว่าเม็ดเดียวก็ว่าได้ครับผมครับเอาคลิปนี้พ่อก็ ไปถึงใดแล้วครับพี่น้องเนาะเลขเพิ่นได้ไปครับผมเดี๋ยวไปรับชมรับฟังน้ำกันสำหรับ น้ำจิตน้ำใจกับพี่น้องที่ที่ได้ร่วมทำบุญกับพ่อมากอ่ะขอ กราบอนุโมทนาบุญน้ำเด้อครับผมครับเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดน้ำกันก็พอครับพี่น้องเนาะงวดวันที่สองมกราคมหกสิบแปดพอพร้อมสิไป ไปครับพี่น้องเนาะไปรับชมรับฟังกันเลยครับ พอครับก็มาเชียร์สวัสดีพ่อดาบเซียนระยองครับผม
ครับสวัสดีครับก็มาเชียร์น้ำเชียร์ครับผมอูน้ำใจครับผม
<laughs> โอ้พอ
เดี๋ยวนะเป็นไหนเนาะเลข
<laughs> เต็มเต็มเลย
จากกองได้ถึงสองงวดถึงแล้วพี่น้อง
ป้าดตัว สุดยอดสุดยอดพอ ครับ ป้าด พี่น้อง เอฟ ซี ฝากความหวังไว้ก็พอได้เต็มเต็มเลยครับผม
บอกแล้วอย่านั่งไห้อย่าหัว
บอกแล้ว โอ้นางไห้ก็มีดิพอ
เออบอกแล้ว
นั่ง
เขามานั่งไห้เพิ่นว่าเลขตัวเก่า
ครับ
เขาก็ที่มีอย่างเขาก็ออกได้เด้ล่ะ
โอ้ลางพร้อมเนาะ
เอาเลขรุดออกก็บอกแล้วเนาะ
เต็มเต็มเลย โอ้
แต่ว่าแต่ว่าสัญญากันเก้างวดเหลืออยู่เจ็ดงวด
โอ้เจ็ดงวด
เอาเงินแสนจ่ายเพิ่นเพิ่นแล้วเงินสองหมื่นก็จ่ายเพิ่นแล้ว
ครับ
อยากให้พี่อยากให้น้องตัวมาร่วมทำบุญนำจังสิมี ทุนมีบ้านอยู่ต่อไปนะมันบ่แม่นเลข
ครับ
เขียนเอาเด้เลขมาจากกอง
โอ้
ส่งมาให้น้ำมูพวกเนาะ
ครับ บัดนี้ ใกล้ งวดนี้พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นก็ถาอยู่ได้อพ่อ
ถ้าจังไดก็ได้คือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ยคือ้ว่า
โอ ครับก็ติดไว้เด้อครับพี่น้อง
เพราะว่า ขาลงไว้
ครับ
ใจเย็นๆพี่น้อง
ใจเย็นๆเด้อครับผม
ใจเย็นๆก็จะ ก็อยากรวยนั่นให้ติดตามช่อง น้ำเชี่ยไป
ครับผม
อ่าพิมพ์พิมพ์รอรถพี่น้องแต่ก็เขามาร่วมทำบุญ
ครับก็มี
ไหนก็ได้
เพิ่น ทยอยรวมทำบุญมาได้อพอเดี๋ยวเก่ามาเชื่อจะ ส่งไล่ส่งไปให้ครับพ่อครับพอดีได้ สมมุติพอมาแล้วครับผม
บอกง่ายๆหวยซองละแสนเนี่ยเพิ่นเอามาให้แล้วแต่บ่ทันได้ปล่อยแต่รอ
ครับ
รอรอเลขทำพิธีเพราะว่าพ่อจำก็โทรมาบอกแล้วว่า รอมือดีมืองามพี่น้อง
อัน โอเคเลยพ่ออันเดี๋ยวถามเรื่องหนึ่งนี่นะพ่อ
รอดู จังไหนก็ได้
สอบถามเรื่องหนึ่งแน่นพอดี คลิปก้อนนั้นนั่นก็มาเชียร์ให้เบอร์โทรไปแล้ว อันเพิ่นโทรไปหาพ่อทั้งสี่พ่อ พ่อตั้งเทียพ่อก็บ่ได้รับตั้งเทียพ่อกัน อ่าว่างสายจังซี่ครับผมคือว่า
ฟังฟังฟังเด้อฟังเด้อพี่น้องคุณพ่อมันยากเลยคุณพ่อเรียนน้ำแดนน้ำสวนตลอดไปเรียนบางที่กับลูกน้องคุณพ่อก็เจ้าอยู่พุ่นเนาะ
ครับครับ อืม ครับ
คิดว่าเจ้า
คือ คือว่าถ้าถ้าสอบถามตัวเลขนี่พ่อก็บ่ได้ให้อยู่แล้วเนาะ
บ่บ่บ่ให้ครับผมบ่ให้ผมบอกตรงๆคือถ้าเอาความ
อืม ถ้าจะ ว่าจะร่วมทำบุญนี่ได้อยู่ครับผม
ร่วมทำบุญน่ะได้
ครับ แต่คือว่า
ได้เลยล่ะ
รอดรอดพร้อมกันครับผม
เอาพร้อมกันพี่น้องเอาพร้อมเพราะว่ากันกระต้อนกระเตี้ยนมันจังไหนก็ได้พี่น้องคุณพ่อนี่
แม่น อืม
คุณพ่อนี่หวังดีต่อประชาชนผมบอกตรงๆเลย
ครับครับ
ผมต้องการปลดหนี้ปลดสินให้พี่น้องทุกคน
ครับ
ขึ้นอยู่กับน้ำบ่อนี่มันน้ำต่างศักดิ์สิทธิ์พี่น้องไอ้ตักก้อนได้ก้อนตักซ่าได้น้ำคุณผมบอกซ้ำนั่นแหละ
ครับสองงวดแล้วเด้อครับพี่น้องสองงวดแล้วครับ
แต่เคยย้ำผมเคยย้ำบอกว่า อย่านั่งให้
ครับ
เออ
เลขตัวเก้านางไห้แล้วเนาะ
ใช่อย่านั่งให้แล้วก็อย่าหัว
ครับ
มากดไลค์กดแชร์แชร์ให้พี่น้องได้เห็นนำกันหลายๆคนที่ได้ถือทุกคนพี่น้อง
ครับ ครับผม
อันบ่ถือมันขึ้นกับบุญวาสนาดิพี่น้อง
อืมแม่นอยู่
บุญวาสนา ถ้าผู้ใดที่ถือเห็นจังไดก็ถือ เพราะว่าให้ไปแล้ว
ครับ
ย้ำเลยย้ำเลย หาสองสองหาย้ำเลยพี่น้อง
โอ้คักอีหลี อัน จังใดกะตอนนี้ก็มีทำบุญมาแน่แล้วครับผมมันมี เอฟ ซี เพิ่นร่วมทำบุญมาแล้วเด้อครับผมครับส่วนหนึ่งแล้วครับ
ครับ ครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี
ครับผม
ของผมเชียร์ติดตามคุณพ่อดาบเซียนระยอง
ครับ
ขอขอบคุณเด้อพี่น้องที่ร่วมทำบุญหวยซองละแสนหรือเอาเลขทำพิธีครั้งละสองหมื่น
ครับ
นี่คุณพ่อนี่หวังดีต่อพี่น้องสุขุสุขคนพ่อแม่สุขุสุขคนแหละพี่น้อง
ครับ
อยู่ในเมืองไทยอยู่ในต่างประเทศก็ ถ้าเป็น เป็นแฟนคลับของ คุณไทยหรือเก้ามาเชียร์หรือของคุณพ่อดาบเซียนระยองผู้นั้นสิรวยเลย
ครับผม
รวย เพราะว่าเอามาครั้งแรกคือหวยสัญจร
ครับ
เขายังบ่ย่านเพราะย่านจังไดมันออกจากของยังไง
<laughs> ก็พอบอกแห้งแล้วผมตัดออกหมดแล้วนี่ผมย่าน
แม่งไรพี่น้อง
<laughs> ครับ
บอกเอา ย่านมุเจ้าบ่ได้พี่น้องแต่ว่าข่อย
อืม
ข่อยสิบอกมุเจ้าไว้อยู่หรอกเพราะว่าให้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ไว้
แม่นอยู่ครับพ่อแม่นอยู่
อันมันมันหยังกับบ่แน่นอนล่ะพี่น้องนั่นคือเลขหลุดหลุดแบบมาของกลางของจริงเนี่ยล่ะพี่น้อง
ครับ อืมบอกแห้งบ่ได้เนาะ
บอกเห็นบ่ได้ผมบ่แม่นสิ โอ้ยเลขว่าสูตรนั่นสูตรนี่โอ้ยจะมาบอกกับผมผมบ่ซื้อนำดอกพี่น้อง ผมซื้อทั้งบอกเลขสูตรนั่นบอก เจ้าเฮ็ดเจ้าเฮ็ดสูตรมานี่ถือสูงวดอยู่แต่ว่า มันออกมันบ่เขา
ครับ
นี่มาเอาเลขล็อกกับคุณพ่อดาบเสี้ยนย่องนี่
โอ้ครับแม่น
สายโหดด้วยแหละ
<laughs> เอา
โอ้นี่แต่ละก็บอกตัวเลขก็บ่หลายตัวครับ
รอครับพ่อ รอ พ่อเจน ให้เบอร์โทรไว้หรือว่าให้ 9มาเชียร์ให้เบอร์โทร 9มาเชียร์ไว้ครับอ่าทำบุญกับพ่อก็ตามเบอร์โทรนี่ได้อครับผม ศูนย์ยังกับพ่อ
ศูนย์ เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์
ศูนย์
หนึ่ง หกหนึ่ง
ศูนย์
เก้าสี่แปด
ศูนย์เก้าเก้า ศูนย์หนึ่งหกหนึ่ง
เก้า
เก้าสี่แปด
นั่นครับ
ครับผม ติดต่อพอได้เด้อครับผมแต่ว่าไปถามเลขเพิ่นเพิ่นบ่ทันได้ให้เด้อครับพี่น้องครับ
คันอยากร่วมทำบุญก็โทรมาพี่น้อง
แม่น
ทำบุญบัญชีก็สิบอกพี่น้องเพราะว่าเอาเขาน้ำน้ำน้ำช่องบ่ได้พี่น้องนอกจากหรือก็ติดต่อผมบ่ได้ก็ ติดต่อช่องได้พี่น้องคันอยากร่วมทำบุญจังไดพี่น้องก็ขอบคุณมือน้อยๆของคุณพ่อดาบเสียย่องบ่น้อยๆว่ามันหวานบ่จ่อยๆเฮ็ดจังไดพี่น้องก็สิรวยคือเก่า
ครับ ครับ สาธุครับผม
โอ้แบบออกจากใจจริงเลยพี่น้อง
ครับ อีกอีกอีกเจ็ดงวดนะพ่อเนาะ
คือ มีเจ็ดงวดพี่น้องอันนี้ผม
ครับครับ
ผมผู้เฒ่าแล้วพี่น้องมันตัวคนบ่เป็น
ครับ
ผมต้องการพี่น้อง มือหูมือตาขึ้น
อืม
อ่าผู้ใดติดหนี้ก็ ติดหนี้ธกสธกสนั่นให้มาเบิ่งให้มาเบิ่งเอามาเชียร์พี่น้องขอโทษ
ก็หลง
หลง
ครับ
อ่าพี่น้องสิสิได้มือหูมือตา
ครับ เอา สำหรับพี่น้องที่ถ้าอยากติดต่อกับมาแจ้งกับเบอร์นี้เด้อครับผมศูนย์ เก้า แปด สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ หก แปด สามครับ มา เอาข้อมูลก็พอได้ครับผมครับพอก็ส่งมาให้แล้วครับพี่น้องเนาะ เอา คลิปนี้ก็ มา สอบถามครับผมว่ามือใดสิได้เพราะว่าเร็วๆนี่แหละครับพี่น้องเนาะรอจักหน่อยแล้วก็ พอก็มาฝากขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่ร่วมทำบุญมาครับผมครับ
เอาจังซี่
ครับผม
เอาจังซี่ อ่าหวยซองแสนมาเนี่ยแต่ว่าผมสิเกินให้พี่น้อง เกินให้เซฟเฉพาะสองตัวได้พี่น้อง
โอ้ครับครับ
อ่าไหนๆก็ออกแล้วก็บอกเลย
ครับผม
แล้วบอกบอกแค่หลักร้อยได้พี่น้อง
ได้ได้พอ
บอกแต่แค่หลักร้อยพี่น้อง
ครับ
หลักร้อย สองตัวได้พี่น้อง
ให้หลักร้อยไปก่อน
ให้หลักร้อยไปก่อนสามกับแปดพี่น้อง
สามกับแปดเด้อครับผม
สามกับแปดเฉพาะบนอย่างเดียว
บนหวยซองล่ะแสนให้หลักร้อยก่อนครับผม
แสนเลยพี่น้องหวยซองล่ะแสนใครอยากใครอยากจับไปวิ่งวิ่งได้เลยพี่น้องเนี่ย
สามกับแปด
สามกับแปดเนี่ย
อ๋อ จึงค่อยมาเบิ่งกันอีกครับผมตามกันต่อกับพ่อเซียนระยอง อยู่ไสพ่อนี่คือล่มแห้งเด่น
เปิดพัดลมตัว
โอ้ <laughs> ฮ้อนบ่ คือสิฮ้อน ถอดเสียออกนะมันใส่เต็มยศเลยต่อ เอา ก็มาเชียร์กับสิรบกวนพ่อส่ำนี้เด้อครับผม
ครับครับสวัสดีครับนี่ไม่น้อยของคุณพ่อแบบเส้นย่องสวัสดีครับผมขอมีความสุขขอความเจริญสุขขู่สุขคนนั่ง
ขอบพระคุณพ่อ ครับ สวัสดีครับ
ใสก็ให้มีเงินนอนใสก็มีเงินจากน้ำใจคุณพ่อดาบเส้นย่องสวัสดีครับผม
ครับพ่อสวัสดีครับ เอาครับพี่น้องครับผมกับตามนั้นเด้อครับพี่น้องครับเบอร์โทรก็ให้พี่น้องที่ฟังเอาจดเอาครับผมครับติดต่อพอได้กับหวยซองล่ะแสนเพิ่นกับเกินมาแล้วเด้อครับพี่น้องเกินมาให้แล้วครับ ให้ลักลอยไปก่อนครับผมหรือเอาไปวิ่งก่อนสามกับแปดครับพี่น้องเนาะ เป็นหลักร้อยสามกับแปดครับสามกับแปดบนงวดวันที่สองมกราคมหกสิบแปดครับ เอา สำหรับเลข สามตัวหรือว่าเลขสองตัวล่างหรือว่าเลขทำพิธี มาตามกันอีกทีหนึ่งครับพี่น้องครับขอขอบพระคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่เขามารับชมรับฟังเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ครับผมแล้วก็ขอขอบพระคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่ ร่วมทำบุญก็พอครับพี่น้องเนาะขอให้โชคดีโชคมาเป็นน้ำกันเพิ่นว่า จะให้เก้างวด ผ่านมาแล้วสองงวดครับผมครับเหลือเจ็ดงวดครับ รอคอยติดตามครับพี่น้องเนาะครับขอให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับผมสองมกราคมหกสิบเก้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ